ร่างกายต้องการความแซ่บ
อืม
ไปได้มะละกอลูกเท่าไหร่พี่ดำ
ลูกก็ยี่สิบ
โห ไม่ได้ตำกินมานานแล้วเนาะ
อืม
ส่วนมากกินแต่ต้มเส้น
ใช่
เบื่อแล้วต้มเส้น <laughs> ขอกลับมาซบอกส้มตำบ้าง
ใช่อืม
เอารสชาติยังไงวันนี้
เอาความอร่อยอ่ะ
ไม่โหขอยากเลย <laughs> ของ่ายๆดิ
อ๋อเอาเปรี้ยวๆหวานๆ
เออถ้าบอกว่าอร่อยนี่ยากเลยไม่รู้จะตำให้ยังไง
อืม
หืมจ้วงๆเลยเนาะ
อืมเบาเบาเบาหมดหอแล้ว
อะไรนะ
จะหมดหอแล้ว
อะไรพี่ดำ
พอแล้ว
ไม่รังเกียจเนาะ
รังเกียจ
อืมอร่อย
เสร็จแล้วมากินข้าวกันแซ่บๆมาจ้ากินข้าวนี่อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
อืม อืม
แล้วก็ไก่หนึ่งตัวอุ้ยร้อนอ่ะ
เมนูไก่ทั้งนั้นเลย
ร้อน ต้องมีน้ำปลาโชะโชะ
อืม
อืม
ค่าตับปกติ
อืม
แต่ค่าไตสูงมาก
ก็ อืม
ส้มตำ
อืม น่ากินมาก อันนี้มือใครเนี่ย
แซ่บ
<laughs> ฉ่
ๆอืม เนยพี่ติ๋ม
อืมกินเลย อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแกงไก่หน่อไม้ส้ม
อืม
หน่อไม้ดองเรานี่แหละ
ำอืม
แกงเมื่อวาน
อืม
กินกันเลยนะไม่ต้องเกรงใจใคร
อื
พี่บ้า
ทั้งนั้น
ม
ไม่เกรงใจหน่อย
โอเคนะเหรอโอ้ยนั้นวาง
เออ อืม
อืมนั้นขอ
อืม
กินได้แต่หนัง ตักแต่หนังมือดีจริง
จริง
ๆอร่อยอ่ะ
ใช่ไม่ได้กินนานเนาะ
แกงหน่อไม้อ่ะ
อืม